นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัติอุณณหิตสวิชโยธรรมโมโลเกอนุตตโร สัพพัสตตะหิตัตถายตังต,งตวังคันหาหิเทวเตปริวัตเชราชทันเดอมนุนเสหิปาวะเกพยักเคนาเควิเสภูเตอากาละมารเนนาวาสัมพัสมามารนามุโตโตทเปตวากาลมาริตัง ตัดเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทธาสุทธาสีลังสมาทายาธรรมมังสุจริตังจเรตัดเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสทธา ลิกทีตังจินติตังปูชังทาระนังวาจานังคารุงปะเรสังเทสานังสุตตวาตันสอายุปวัตถติติอันทิอุณาหิตสวิชโยธรรมโ,มโลเกอนนุตตโรค สัพพัสตตาหิต,ตัตถายาตังตวังคันหาหิเทวเตปริวัตเชราชาทันเดอมนุ์เสหิปาวะเกพยักเคนาเควิเสภูเตอากาลมารเนนาวา สัพพัสสมามราณามุตโตทเปตวากาลมาริตังตัดเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทธาสุทธาสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเร ตัดเสวานุภาเวนโหตุเทโวสุขีสธาลิกขิตังจินติตังปูชังทารนังวาจานังคารุงปะเรสังเทสนังสุตตวาตัดสายุปวัตถิติ อัตติอุณาหิตสวิชาโยธรรมโมโลเกอนุตตโรสัพพัสตตาหิตตัายาตังตาวังคันหาหิเทวเตปริวัตเชราชาทันเดอมนุนเสหิปาวะเก พยักเคนาเควิเสภูเตอากาลมาระเนนาวาสัพพัสมามารานามุตโทตทะเปตวากาลมาริตังตัดเสวานุภาเวนาโหตุเทโวสุขีสาธา สุทธสีลังสมาทยายธรรมมังสุจริตังจเรตัดเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัธาลิกขิตังจินติตังปูชังธารานังวาจานังคารุง ปะเรสังเทสนังสุตวตัตสายุปวัตถิติ